เวลาเราถักเพิ่มคอด้านหลังนะคะ พอมันเพิ่มขึ้นมามันจะเพิ่มเนื้อส่วนที่คอด้านหลัง เวลาเราใส่ตรงนี้มันจะไม่รั้ง จุดนี้ที่เพิ่มนะคะ จะเกินออกมาถึงตรงคอด้านหน้า marker ที่เรา mark ไว้คือสีแดงกับสีชมพู สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อกันหนาว knitting พื้นฐานถักจากคอแยกสี่มุม รหัสคลิปคือ MF หนึ่งสามสี่ อี พี นี้เป็น อี พี สี่ ข้อมูลใน อี พี สี่ นะคะ เราจะมาถักเสริมคอด้านหลัง ถ้าของเราไม่ต้องการถักเสริมคอด้านหลัง ตัวที่เป็น marker จุดที่หนึ่งจะเริ่มตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นจุดที่สอง จุดสาม จุดสี่ เราก็สามารถถักขยายสี่มุมได้เลย ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะดันคอเสื้อตัวข้างหลังขึ้น เพื่อที่เวลาใส่จะสบายนะคะ เราจะเริ่มถักตั้งแต่จุดนี้ อันนี้ marker จุดหนึ่งนะคะ marker จุดสองนะ เวลาเราถัก ด้านที่เป็นด้านโชว์งาน เราจะเพิ่มห่วง ด้านที่เป็นด้านผิดไม่เพิ่มนะคะ เป็นการถักพลิกกลับไปมา แล้วเวลาถักมันจะมีเยื้องลงมาถึงตำแหน่งที่เราทำไว้ตรงนี้ ช่วงหัวไหล่นะคะ ข้างละสามช่อง เริ่มจากสามช่องที่สองเป็นสาม แล้วก็ช่องที่สามเป็นสองนะคะ แถวที่หนึ่งที่ถักที่เห็นเป็นสีชมพูตัวนี้จะเป็นการถักข้างหลังนะคะ เกินมา แล้วตอนที่ถักกลับมันจะเป็นด้านหน้า เรามาดู marker ตอนที่เราถักปรับคอเสื้อจุดเริ่มต้นเราอยู่ตรงนี้ จากจุดเริ่มต้นนี้นะ ให้เราใส่ตัว marker ชุดที่หนึ่งไว้สองตัว marker หนึ่งตัวตรงกลางสองห่วงนะคะ แล้วก็ marker หนึ่งตัว ใส่หน้าตาแบบนี้ ต่อจาก marker ตัวนี้นับห่วงด้านนี้มา ทั้งหมดเป็นด้านหลังนะคะ สามสิบเอ็ดห่วง พอครบสามสิบเอ็ดใส่ marker ตรงกลางของ marker จะมีอยู่สองห่วง ตอนนั้นจะเป็นไหล่ ไหล่ตรงนี้แปดนะคะ ช่วง marker สอง แล้วอันนี้จะเป็นด้านหน้า marker แล้วก็ไหล่ งานเราจะเริ่มจากด้านหลังก่อนโดยที่ถักแถวที่หนึ่ง จะถักจากห่วงที่อยู่ข้างหน้าตัว marker ถักด้านผิดนะคะ ยาวมา จนมาถึงจุดแรกของเราที่เราแบ่งหัวไหล่ ก็คือสามห่วงจุดนี้ แถวที่หนึ่งนะคะ พลิกกลับ marker จะอยู่ตรงนี้ แถวที่เราพลิกกลับไม่มีการเพิ่มหัวไหล่ ดันข้างหลังนะคะ แถวที่หนึ่งเริ่มจากด้านหลัง เริ่มจากการถักเพอ ช่วงหัวไหล่ตรงนี้ทั้งหมด สามสิบเอ็ด ห่วงที่เรานับไว้ ลายถักเป็นลายเพอ เราถักตรงด้านหลัง จนมาถึงจุด marker เราเลื่อน marker ยังไม่มีการเพิ่มนะคะ ถักตามลายมา แถวที่หนึ่งที่ถักมันจะต้องเกินมา อันนี้เป็นช่วงหัวไหล่ ที่เราแบ่งไว้แปดห่วง เราจะแบ่งออกเป็นสาม สาม แล้วก็สอง ถักเกินมาค่ะ ห่วงที่หนึ่ง ห่วงที่สอง ห่วงที่สาม แล้วหมุนกลับ ทีนี้ตอนที่เราถักย้อนกลับนะคะ เราดูตัวนี้นะ ถักย้อนกลับ จากห่วงตัวนี้ เอาไหมไว้ด้านบน แบบนี้นะ แล้วเราดึงกลับ มันจะเป็นการเพิ่มห่วง ดูอีกครั้งนะ ปกติ ถ้าเราถักมันจะต้องถูกปัด เพื่อถักเป็นลายนิดต่อ ทีนี้ไหมมันจะฝืนอยู่แบบนี้เห็นไหมคะ เอาหัวไม้นิดแทง แทงเสร็จแล้วดึงไหมตัวนี้ค่ะ ไปด้านหลัง จากหนึ่งห่วงมันจะเพิ่มมาเป็นสองห่วง แล้วเดี๋ยวพอแถวต่อไปถ้าเราถักวนมา ห่วงตัวนี้มันจะถูกรวบ ตอนนี้เราก็ถักด้วยลายนิด วนมาจนถึง marker marker เรานะคะ เราจะใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวเป็นตัวสัญลักษณ์ ตัวด้านซ้าย ตัวด้านขวาเราเอาออก ห่วงตรงนี้สองห่วงจะเป็นห่วงที่เป็นแนวตรงกลางของตัว marker เราจะเพิ่มห่วง จุดนี้นะ วิธีถักตัว raglan ลาย ง่ายที่สุดก็คือใช้ไม้ซ้ายนะคะ ข้างขวาช้อนจากข้างหลังขึ้นมา ข้างนี้นะคะ เป็นห่วงด้านขวา ไม้ซ้ายช้อนจากหลังขึ้น แล้วเราก็ถักห่วง ถักนิดปกติ ตรงกลางก็จะเป็นการถักนิดสองตัว แล้วเราก็เลื่อน marker marker จะเหลือแค่ตัวเดียวนะคะ พอเลื่อน marker เสร็จ อันนี้ฝั่งขวานะ ต่อไปฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายตัวไม้นิดด้านซ้ายเนี่ยค่ะ ดันลงจากหน้าไปหลัง ห่วงมันจะขึ้นกับด้านกัน แล้วเวลาถักนิดไม่ได้ถักเส้นบนนะคะ ถักเส้นล่าง แล้วช่วงนี้ที่เราถักอยู่ ก็จะเป็นการถักนิด ด้านหลัง มันจะเพิ่มจากหลังนะคะ แล้วก็เลยมาไหล่ เราถักหลังมา วนมาถึงตัว marker จุดนี้ ด้านหลังนะคะ เราถักวนมาจนมาถึงจุดที่เราเริ่ม marker เราจะเหลือแค่ตัวเดียว เหลือฝั่งทางนี้ รักแล่นค่ะ ด้านขวา ช้อนขึ้น จากข้างหลังขึ้นมา ถักนิดด้านหน้า ตรงกลางของรักแล่นลายจะเป็นลายนิดสองตัว เลื่อน marker ตอนที่เราใส่ marker นะคะ ระวังจะไปเกี่ยวใส่ห่วง พอเลื่อน marker เสร็จ อันนี้เป็นด้านซ้าย ด้านซ้าย ไม้นิดด้านซ้ายนะคะ แทงลง ด้านขวาแทงขึ้น ด้านซ้ายแทงลง ถักนิดด้านหลัง พอถักนิดด้านหลังเสร็จแล้วนะคะ มันจะต้องถักเกินไหล่มา สามห่วง หนึ่ง สอง สาม แล้วหมุนกลับ ตอนหมุนกลับเหมือนเดิมนะ ไหมอยู่ด้านบน ไหมอยู่ด้านบนแบบนี้ ห่วงนี้นะคะ เราแทงแล้วเราก็ปัดลง แบบนี้ ไม่ต้องถักนะคะ ใช้แค่เลื่อนห่วง ถักห่วงที่สอง ถักวนกลับมา ถึงตัว marker ตัวนี้ แล้วถักกลับ เราถักวนมานะคะ จนมาถึงจุดที่เป็น marker เราเลื่อน marker นะ ด้านที่เราถักไปแล้วนะคะ เอาตัว marker อีกอันหนึ่งคั่นไว้ ตัวนี้ค่ะ ที่เป็นสองห่วง ถักวนมา เดี๋ยวมันจะต้องถักเกินนะคะ พอมาถึงจุดนี้ เราก็รวบ จากที่เป็นสองห่วงนะคะ รวบ พี สอง ต๊อก มันจะทำให้ช่องว่างมันหายไป แล้วจุดที่สองมันจะเกินมา สามห่วง หนึ่ง สอง แล้วก็สาม จะเหลืออยู่สองห่วง ใส่ marker ค่ะ ใส่ marker แล้วหมุนกลับ พอเราหมุนกลับมา ห่วงแรกเราไม่ถัก ไหมอยู่ด้านหน้า เราเลื่อนห่วง พอเราเลื่อนห่วงเสร็จแล้วเราปัดนะคะ ปัดแบบนี้ ห่วงมันจะขึ้นมาสอง สองห่วง แล้วเราก็ถักวนกลับ อย่าลืม marker นะ พอเราถักมา marker ตัวนี้มันจะอยู่ด้านหลังนะคะ เพราะฉะนั้นด้านหน้า นะคะ อันนี้ marker สองห่วงข้างหน้า marker เป็นลาย knit อย่าลืมเพิ่มช่องนี้ อย่าลืมลักแล่นลาย ถักสองห่วงเสร็จแล้วลักแล่นลายด้านขวา ด้านขวาช้อนขึ้น ถัก knit ด้านหน้า ก่อน marker ถัก knit สองตัว พอเลื่อน marker เสร็จแล้วถัก เอ็ม หนึ่ง แอล เมื่อกี้ เอ็ม หนึ่ง อาร์ นะคะ เอ็ม หนึ่ง แอล ดันลงข้างล่าง พอดันลงข้างล่างเสร็จแล้วถัก knit ด้านหลัง มันจะเป็นการเพิ่มห่วง แล้วเราก็ถักวนไปถึง marker อีกข้างหนึ่ง เวลาถักอย่าถักเพลินนะคะ ก่อนหน้า marker ตัวนี้เป็นลาย knit สองตัว และฝั่งทางขวาจะต้องถัก เอ็ม หนึ่ง อาร์ make one right ค่ะ ถัก knit ด้านหน้า ก่อน marker จะเป็น knit สองตัว พอเลื่อน marker เสร็จแล้วจะเป็น make one left เอ็ม หนึ่ง แอล ลง ถัก knit ด้านหลัง ถักมาจนถึงตัว marker ที่เราคั่นไว้ ก่อน marker สีชมพูจะเป็นหลักที่เราวนกลับ ถ้าเป็นด้านถูก เรารวบสองหลักตัวนี้เข้าด้วยกัน โดยการถัก เค ทู together แล้วเราเลื่อน marker ออก มันจะต้องเกินมาสามตัว หนึ่ง สอง สาม พอเกินสามตัวเสร็จแล้วใส่ marker แล้วเราวนกลับ พอวนกลับมามันจะเป็นด้าน purl เหมือนเดิมนะคะ สลิป พอสลิปเสร็จแล้วเราดึงห่วงตัวนี้ ปัดมันลงไป มันจะเพิ่มห่วงเป็นสองห่วงทันที แล้วเราก็ถักลาย purl ต่อ ถักลาย purl วนมาเลยจนมาถึงมุมคอด้านนี้ เราถักด้วยลาย purl นะคะ วนมาถึง marker สีแดง รวบ พี ทู together รวบสองห่วงตรงนี้เข้าด้วยกันด้วยลาย purl ต่อไป มันจะเกินมานะ สองห่วง พอเกินมาสองห่วงเสร็จแล้ว วนกลับ ถอด marker ตัวนี้ออกนะ วนกลับมา ไหมจะอยู่ด้านหน้า ใส่ marker ตัวนี้ไว้ slip slip แล้วเราก็ปัดเหมือนเดิม ปัดห่วงลงไป เพื่อให้ตรงนี้เพิ่มจากหนึ่งเป็นสอง ถักย้อนกลับ ตอนถักย้อนกลับ อย่าลืมว่าข้างหน้าตัว marker ที่อยู่ซ้ายมือที่เราเห็น สองห่วงจะต้องเป็นลาย knit แล้วอย่าลืมเพิ่มตัวรักเล่นลาย สองห่วงตัวนี้ เป็นแนวของรักเล่นลาย เราจะเพิ่มห่วง ช้อนจากข้างหลังขึ้นมา knit ด้านหน้า เอ็ม หนึ่ง อาร์ ถัก knit สองตัว แล้วเราก็เลื่อน marker ตัวนี้มาไว้ขวามือ ต่อไป เอ็ม หนึ่ง แอล ด้านหลัง เวลาเพิ่มจะเพิ่มเฉพาะด้านที่โชว์งาน แล้วเราก็ถักวนมา ตอนนี้นะคะ ฝั่งทางขวามือตัวนี้ เราเพิ่มจนมาชนใส่ตัว marker แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มให้มันเกินออกมาถึงคอเสื้อด้านหน้า ถักด้วยลาย knit วนมาหาฝั่งทางนี้ มาดูฝั่งทางซ้ายค่ะ สองห่วงตรงนี้ เค ทู together เลื่อน marker มันจะต้องเท่ากับฝั่งที่เราเพิ่งทำมาเมื่อสักครู่ สองห่วง แล้วเราวนกลับ ถอด marker ตัวนี้ ใส่ marker ตัวนี้เข้ามา หมุนกลับ ไม้ knit ยังเป็นไม้ knit เบอร์เดิมนะคะ สามจุดห้า ยังไม่ได้เปลี่ยน ทีนี้เรา slip slip ห่วง ดึงตัวนี้ลง เพื่อปัดให้มันเป็นสองห่วง ที่เราทำแบบนี้เพื่อที่เวลาเราถักพลิกกลับไปมา จุดนี้มันจะไม่เป็นรอยต่อ มันจะไม่เป็นรูโบ แล้วเราก็ถักลายเพิ่ม วนกลับไปหาอีกข้างหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเชื่อมต่อเพื่อเพิ่มด้านหลังนะคะ ให้มันเกินตัวรักแล่นมาถึงด้านหน้าฝั่งทางนี้ ถ้าเราจะเพิ่มคอด้านหลังนะคะ แล้วก็ให้มันถึงแค่ตรงช่วงไหล่ แถวต่อไปเราก็ถักแยกสี่มุมวนวงกลมได้เลย แต่ของต้นแบบนะคะ จะให้มันเกินออกมาถึงตรงด้านหน้า โดยที่ข้ามตัวที่เป็นรักเล่นลายเส้นนี้มา วนมาถึง marker สีแดงนะคะ รวบ พี ทู together พอ พี ทู together เสร็จแล้ว เอา marker แดงออก เวลาเราถักลายมันจะกลับด้านกันนะ หลังจากที่เลื่อน marker ตัวนี้เสร็จแล้ว ถักไปอีกสองหลัก ถักไปสองหลักตัวนี้ ถ้าเราหมุนกลับมาดูฝั่งทางนี้นะคะ มันจะเป็นแนวของการทำลักเล่นลาย เราจะต้องเกินตัวนี้มา นี่ค่ะ หนึ่ง สอง แล้วเราถึงจะใส่ตัว marker เข้าไป หมุนกลับมา พอหมุนกลับมา marker อยู่ตรงนี้ แนวรักแล่นจะอยู่ตัวนี้ นี่นะคะ อันนี้เป็นแนวรักแล่น จุดนี้เป็นที่เราเกินมา เท่ากับว่าพอเราเลื่อน marker เสร็จแล้วเราถักมาสี่ห่วง สองห่วงตรงนี้เป็นรักแล่นลาย สองห่วงตัวนี้คือตัวที่เกินมาด้านหน้า ดูห่วงให้ดีนะคะ สลิป ปัดไหมลงไป แล้วเราก็ถัก knit พอเราถัก knit เสร็จแล้ว เราจะต้องเติมตัวนี้ค่ะ เอ็ม หนึ่ง อาร์ ข้างขวา เอ็ม หนึ่ง แอล ข้างซ้าย เอ็ม หนึ่ง อาร์ ช้อนจากข้างหลังขึ้นมา ถัก knit ด้านหน้า ถักแนวของรักแล่น เลื่อน marker มา เอ็ม หนึ่ง อาร์ แล้วอย่าลืม เอ็ม หนึ่ง แอล ไปด้านหลัง ถัก knit ด้านหลัง เราถักมาแล้วเราก็มาข้ามอีกด้านหนึ่งฝั่งทางนี้ ด้านโชว์งานนะคะ เวลาเราถักวนกลับมา จุดที่มันเป็นรักแล่นลายเราอย่าลืมเพิ่มนะ เราจะเริ่มเห็นเป็นลายแบบนี้แหละ ก่อน marker สีชมพู เค ทู together พอ เค ทู together เสร็จแล้วนะคะ จุดนี้มันจะเป็นรักแล่นลาย อย่าลืมเพิ่ม นิดสองตัว เลื่อน marker มา ดันลงไป เอ็ม หนึ่ง แอล พอ เอ็ม หนึ่ง แอล เสร็จแล้วมันจะเกินมาสองห่วง ถ้าเราต้องการที่จะถักเกินเพิ่มมานะคะ ตรงด้านหน้าตรงนี้ที่เราแบ่งออกเป็นสามส่วนเท่าๆกัน มันจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด ห่วง มันจะแบ่งออกเป็น สอง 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 แล้วก็สาม ของต้นแบบจะถักเกินออกมาแค่สองชุดนะคะ อันนี้ชุดแรก พอถักชุดแรกเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเกินอีกรอบหนึ่ง หมุนกลับ พอหมุนกลับนะคะ เราสลิป แล้วดึงห่วงนี้เหมือนเดิม ดึงห่วงลงมา อย่าลืมดึงห่วงตรงนี้นะ เพื่อที่เวลาตอนมันวนกลับมา มันจะไม่เป็นช่องโหว่ แล้วเราก็ถักเพอกลับไป ถักเกินอีกหนึ่งรอบด้วยวิธีเดียวกันค่ะ ชุดสุดท้ายของการถักเพิ่ม อันนี้เป็นจุดที่เรารวบนะคะ พอเราปลดตัวนี้เสร็จแล้ว ตอนเราพลิกกลับไป ให้เราถักเกินมาตัวนี้มาหนึ่ง เพื่อปิดช่องว่าง แล้วหมุนกลับ พอเราหมุนกลับนะ จุดที่หมุนทำเหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวตอนที่เราถักวนวงกลมกลับมา เราจะมาถัก เค ทู Together ตัวนี้ ใส่ marker ให้รู้ไว้ว่าจุดนี้เราจะต้องรวบ เค ทู Together ชิ้นงานที่เรามีการเพิ่มคอด้านหลังหน้าตาจะเป็นแบบนี้ ส่วนนี้ที่เราเห็นนะคะ จะเป็นคอด้านหลังที่เพิ่ม อันนี้เป็นหัวไหล่ ตอนที่เราถักมันจะมีเกินออกมาถึงคอด้านหน้า อี พี ต่อไปนะคะ เราจะถักตัวเสื้อวนวงกลม โดยที่เริ่มจากจุดนี้ พอเราถักวนมานะคะ มาถึงจุดที่เป็นสีชมพู เราจะต้องรวบห่วงนี้ก่อน แล้วเราจะถักขยายออกไปเรื่อยๆค่ะ ข้อมูลทั้งหมดนะคะ ของเสื้อตัวนี้ ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถัก จะมีนักเขียนแนะนำไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ พบกันคลิปต่อไปนะคะ ที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ